สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Berserker นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาเซิร์ฟเจ็ดแปดเก้ามาลงที่อ่าวุ่นวายให้ดูแล้วกันนะครับอย่าไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมด้วยผ่านส่วนของพลิป Berserker นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องนะครับช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับโอเคก็นะฮะสำหรับอ่าเซิร์ฟเจ็ดแปดเก้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้เอาคลิปนะครับ อ่าวุ่นวายมาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่ามันนานไง ผมก็เลยโอเค น้องๆอยากดูนะครับ เล่นมาเกือบปีแล้วนะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวลงให้ดูแล้วกันนะครับ ว่า สามสิบ นาทีนะครับ ผมจะได้กี่ตัว เราก็ได้ไปเท่าไหร่ แล้วจบอันดับที่เท่าไหร่เนาะ จริงๆผมก็ตกผมก็จบ top สิบ ทุกวันแหละ แต่ว่าเพชรอ่ะมันจะได้ไม่เท่ากัน เพราะว่าอยู่ที่ว่าเราคิวได้ไหมอ่ะตัวแรกนะครับ เนี่ยทีมที่ผมเล่นก็เล่นอยู่แค่นี้ผมไม่มีตัว meta ที่ไว้ทำวุ่นวายนะครับ โอเค ครั้งที่หนึ่งผ่านไปนะครับ ก็สิบเพชรนะ จัดไป ทีม meta จริงๆเนี่ย ผมก็เคยทำคลิปไว้นะครับ ก็จะเป็นพวกมิวทูเกราะใต้ดินแล้วก็ยูโนวาสามตัวเนี่ยคือลงวุ่นวายโคตรดีเลย แต่ว่าเนี้ยผมมีแค่ยูโนวาตัวเดียว อีกสองตัวก็เป็นแค่ลูเกียกับฟินี่ครับ ที่เหลือไม่มีตัวทำ damage อะไรดีๆแล้วหมดแล้วนะ ตัว support ก็ไม่มีนะ ผมก็ใช้ทีมแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นมาเลเวลพอผมแล้วพลังพอกันเนี่ย ก็จะ แล้วถ้ามีทีมที่ดีกว่านี้ก็จะได้เพชรมากกว่านี้แหละ อ่ะโอเค อ่ะผ่านไปแล้วครับ อ่ะรอบนี้ก็ได้สิบเพชรเป็นยี่สิบแล้ว คิวไปสองตัวเนาะ เอาเป็นว่าทีมผมไม่ได้สมบูรณ์นะฮะ ไม่ใช่ว่าสามตัวเต็งสามตัวแล้วเอาไปตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ครับ ผมมีแค่ยูโนวาตัวเดียวเอง ที่เหลือก็ตัวอะไรก็ไม่รู้สองตัว ซึ่งลูเกียกับทาโปฟินี่มันไม่ได้เหมาะสมก็ทำวุ่นวายเนาะ แต่ก็เล่นไปเถอะนะครับ ผมเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ อ่ะโอเค แต่ว่าผมจบ top สิบทุกวันแหละนะครับ จบหนึ่งในสิบทุกวัน แต่ว่าเพชรจะได้ต่างกัน บางวันก็ได้สองร้อยกว่า บางวันก็ได้สามร้อยกว่า บางวันก็ได้สี่ร้อยกว่า แล้วแต่จังหวะผมอะอืม โอเค สามรอบแล้วนะครับ ได้มาสามสิบเพชรละ ประมาณ wave แรกๆเนี่ยสิบ wave แรกจะได้ประมาณสิบเพชรนะ อ่ะโอเค ผ่านไปแล้วสี่นาทีครับ อ่ะต่อมาครับ ตอนนี้คิวไปสามตัวยังไม่พลาดเลยนะ ผมอาจจะไปพลาดตอนท้ายๆแหละประมาณช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ยเริ่มคิวใครไม่ค่อยได้แล้ว อ่ะน้องๆอยากดูให้ครบนะครับ จนต้นจนจบเดี๋ยวทำให้นะครับ ผมไม่เคยเอามาให้ดูเลยนะ ตั้งแต่ทำมาหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า อี พี เนี่ยไม่เคยเอามาให้ดูโอเคครับ รอบนี้ได้สิบห้านะครับ สี่ตัวสี่สิบห้าเพชรแล้ว อ่ะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือน้องๆอ่ะ inbox คอมเมนต์ถามกันมาเยอะมากเลยอยากดู พี่จัดตัวลงวุ่นวายเซิร์ฟเจ็ดแปดเก้า <laughs> เนี่ยสภาพทีมได้แค่นี้จริงๆก็ลองดูแล้วกันว่าทีมขนาดเนี้ยทีมแค่เนี้ยตัวไม่ได้เก่งมากยังลงได้แล้วก็คิวได้แล้วก็ได้เพชรระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆมีตัวที่เก่งกว่านี้น้องๆได้เพชรเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ลำดับดีกว่าผมแน่นอนนะฮะโอเคของผมมันแค่ วี ศูนย์ นะอืม วี ศูนย์ ตัวกากๆนะฮะ ไม่ได้เก่งเลยนะครับยูโนวาทุกคนก็มีอยู่แล้วถูกปะ อ่ะห้ารอบหกสิบเพชรนะครับ ตัวที่เจ๋งๆหน่อยถ้าเกิดว่าเล่นยูโนวาก็ต้องเอาเซราบีกับไคโอกามาเล่นนะครับเซราบีไคโอกายูโนวาเนี่ยเล่นดีนะ ลงวุ่นวายดีมากเลยหรือจะเป็น full team แบ็คไวท์ยูโนวาก็เล่นได้ครับถ้าเป็นทีมผสมก็ต้องเป็น อ่าใต้ดินมิวทูเกราะแล้วก็ยูโนวา แต่ถ้าไม่มีใต้ดินก็ใช้มิวทูเกราะโฮโอยูโนวานะครับหรือจะเป็นโฮโอ ไคโอกายูโนวาก็ได้ครับ ขอให้มีตัวประมาณนี้ที่ผมพูดถึงโอเคหกรอบเจ็ดสิบห้าเพชรนะฮะแต่ผมมีแค่ยูโนวาตัวเดียวสิ มันจะได้สักกี่เพชรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เอาเป็นว่าได้สักสามร้อยเพชรนี่ก็บุญแล้วนะ แต่ว่าผมก็ได้ประมาณนี้แหละ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเพชรมีบางวันพีคหน่อยก็ขึ้นไปสี่ร้อยเลย เออบางวันนี้ก็คิวได้เยอะนะ ขั้นต่ำก็สักสิบห้า สิบหกตัวยี่สิบตัวอะไรประมาณนี้ครับมา จัดไปครับเจ็ดตัวแล้วนะครับเก้าสิบเพชรนะฮะ รอบนี้ได้ อ่ะรอบที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบจะได้ประมาณสิบห้าเพชรนะครับ เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบก็จะได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบเพชรนะฮะมันจะเว็บแต่ละเว็บจะได้เพชรไม่เท่ากัน อ่ะตอนนี้ก็ได้มาเก้าสิบเพชรแล้วนะครับ ก็ยังคิวได้เจ็ดตัวนะ ยังยังไม่พลาดนะครับ ผมอาจจะไปโดนตอนเรคอซ่านะครับเรคอซ่านี่คือจะแพ้ตลอด <laughs> จริงๆครับเรคอซ่านี่คือแพ้ตลอดเลย อ่ะแปดตัวแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าเพชร รอบนี้อย่าได้เจอเรคอซ่าโอ้โหเจอเรคอซ่าด้วยนะครับน่าจะไม่รอด รอบนี้น่าจะคิวไม่ได้ครับอาจจะได้แค่เก็บ damage ทำอันดับเฉยๆอ่ะลองดูครับเผื่อฟุกเอ้ยพลังน้อยนี่ลองดู เฮ้ยได้อยู่โชคดีพลังมาน้อยไง <laughs> ถ้าพลังมาเต็มหลอดอย่าหวังเลยเรคอซ่านี่คือแพ้ตลอดโอเคครับเก้าตัวแล้วนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรยังไม่พลาดเลยนะ จัดไป ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับ ก็คิวได้แค่เก้าตัวเองอะถือว่าถือว่าช้านะวันนี้ถือว่าคิวได้ช้า มันมีช่วงบางจังหวะที่ผมให้ เอ ไอ มันเดินเองนะครับบางทีมันก็เดินวนเดินไปวนมาไม่เจอ บอสเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่บางคนเขาจะเดินเองนะแต่ผมปล่อยไว้เนี่ยผมปล่อยไว้เลยให้มันเดินเอง โอ้โหแพ้นะ เอาแล้วครับแพ้แล้วครับคิวไม่ได้ครับรอบนี้ อ่ะก็ยังคงอยู่ที่เก้าตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพชรเหมือนเดิม ยังยังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับตั้งสิบเก้านาทีตอนนี้อยู่อันดับหกนะฮะ ยังติด top สิบอยู่นะฮะ เมื่อกี้ยังติดหนึ่งในสี่ตอนนี้ล่วงไปที่หกแล้วพอเวลาเราคิวไม่ได้เนี่ยเราก็จะดับจะล่วงล่วงแล้วเริ่มไหลไปเรื่อยแล้วจะให้ทุกคนมาลงนะครับอย่างผมมาลงทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้เอาคลิปมาให้ดู วันนี้ก็ถือโอกาสนิดนึงนะครับก็เอามาให้ดูหน่อยแล้วกันน้องๆอยากเห็นจริงๆจริงๆถ้าเกิดน้องๆไม่ถามมาผมก็ไม่ให้ดูหรอก <laughs> มันเป็นคลิปที่เสียเวลานะครับ แต่ก็ทำๆไปนะครับน้องๆอยากดูก็จัดให้ โอเค ตัวที่สิบแล้วครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเพชรนะได้รอบละสองรอบละยี่สิบแล้วนะรอบนี้ ได้ชิปไคโอก้าด้วยนะครับเอาละครับขึ้นมาที่สาม โอ้โหตกไปที่เจ็ดแล้วฮะแป๊บเดียวระหว่างที่กำลังยืนรอบอสเกิดสามสิบวินาทีนี่คือล่วงไปดับเจ็ดดับแปดแล้วนะ เอาละครับเรคอซ่าด้วยครับรอบนี้โอ้โหแล้วมาเต็มหลอดด้วยตายหาละ อ่าโอเคบอสเปลี่ยนเป็น แบ็คคิวเลมเอ้ยเป็นเซครอม ยังอยู่ที่สิบรอบนะฮะสิบตัวโอ้โหเนี่ยมันจะเสียเวลาตรงนี้แหละทำให้ลำดับร่วงแล้วเนี่ย การคิวมันถูกเปลี่ยนไปละยี่สิบหกรอบแล้วนะทั้งบน อ่ะโอเค อย่าลืมจัดตัวให้เจ๋งๆนะให้มันให้มันดีกว่านี้ ไปดูคลิปวิธีจัดทีมลงโปเกมอนวุ่นวายได้นะครับผมทำไว้ในช่องละ พิมพ์ไว้ใน YouTube ก็ได้แล้วก็ตามด้วยช่อง Plern Zone มันจะมีคลิปผมขึ้นมานะครับผมทำไว้หลายเวอร์ชันนะลองดูดูเวอร์ชันล่าสุดก็ได้นะครับอ่ะสิบเอ็ดตัว หนึ่งร้อยหกสิบห้าเพชรนะครับ อ่ะโอเคยังพอได้อยู่พลาดไปตาสองตานะฮะ อ่ะครับอันดับก็ยังอยู่เกาะ top สิบอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่อันดับเจ็ดนะตอนนี้ เวลาผมคิวศัตรูได้นี่ผมก็จะพุ่งขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณอันดับสี่อันดับห้าก่อนเลยนะแต่พอช่วงจังหวะรอบอสเกิดรอบถัดไปนี่จะล่วงไปเจ็ดดับแปดประมาณนี้ ผ่านไหม ตุ้ม เฮ้ยโอ้โห ยังไงโอ้แพ้ครับเมื่อกี้บอสมันกระโดด อ้ายคิวไม่ได้ อ่ะก็ยังอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดตัวหนึ่งร้อยหกสิบห้าเพชรนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดต่อครับ ลุย ตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีครับอยู่อันดับเจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดตัวหนึ่งร้อยหกสิบห้าเพชร วันนี้สถิติถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับปกติจะได้มากกว่านี้ปกติจะได้อยู่ที่ราวๆประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัว ถ้าจะที่ลงทุกวันนะครับ สิบห้านาทีแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ตัวประมาณสองร้อยยี่สิบเพชรได้ประมาณนี้ วันนี้ต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อยอ่ะโอเคกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งยี่สิบเพชร สิบสองตัวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเพชรละ อ่ะยังกลับมาได้บ้างครับอ่ะอยู่ที่สี่เหมือนเดิมนะครับ จัดไปอีกสิบห้านาที โอเคครับมาบอสเกิดแล้วตกที่เจ็ดเหมือนเดิมเนี่ยก็วนเวียนกันแหละ คิวเสร็จได้ที่สี่ ช่วงรอก็หล่นที่เจ็ดเหมือนเดิมโอ้เรโคซ่าเต็มหลอดด้วยยากยาก ผมบอกกันเลยว่ายากครับเอาอันดับอย่างเดียวตรงนี้ ผมไม่เคยคิวเรโคซ่าแบบเต็มหลอดชนะเลยอะ ดูดิ เรียบร้อยมาแพ้เหมือนเดิม โอเคไม่เป็นไรครับ วันนี้แพ้ไป สามสี่ รอบแล้วเนี่ยแพ้เยอะมากเนี่ยหลังๆจะเริ่มแพ้ละพอครึ่งหลังสิบห้านาทีหลังนี่คือแบบแพ้บ่อย หรูล่วงที่แปดแล้วครับตอนนี้เหลือเวลาสิบสองนาทีครับ วันนี้คิวน้อยมากเลยครับผ่านไปสิบแปด สิบ เกือบสิบแปดนาทีคิวได้สิบสองตัวเองนะฮะ อ่ะไป แต่ปกติผมจะคิวได้วันละยี่สิบตัวนะประมาณวันละสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบตัวประมาณนี้ฮะ วันนี้ต่ำกว่ามาตรฐานเลยอ่ะอืมอ่ะแพ้อีกแล้วครับโอ้โหหลังๆเริ่มแพ้ครับรัวๆเลย โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรช่างมันครับ เหลืออีกสิบสองนาทีครับอันดับเจ็ดนิ่งๆเลยครับ ก่อนเจอบอสก็เจ็ดนะครับรอก็ยังเจ็ดอยู่แต่ว่าที่เราแล้วว่าพลังสะสมคะแนนสะสมเริ่มนิ่งแล้ว ก็ยังเกาะกลุ่มผู้นำสิบอันดับแรกอยู่นะครับ ไปลุย โหเล่นสายฟรี วี พี ศูนย์ติดหนึ่งในสิบก็โอเคแล้ว ตัวไม่ได้เหมาะสมด้วยนะครับ คือสามตัวนี้มันเป็นตัวที่เก่งที่สุดของผมแล้วไง ถ้าผมมีไคโอก้าหรือมีเซราบีหรือมีโฮโอผมก็จะลงมานะแต่ว่าผมไม่มีเลย นะครับ อ่ะอันดับเจ็ดครับเหลือสิบนาทีสุดท้ายนะ ก็คิวได้สิบสามตัวนะครับตอนนี้สองร้อยสิบเพชรโอ้โหเจเรคอซ่าอีกแล้ว ไอ้ สักสิบห้าตัวได้ไหมก่อนก่อนจะหมดเวลาขอสักสิบห้าแล้วกันวันนี้จริงๆน่าจะได้ drop ไปประมาณ สองสาม ตัวนะครับวันนี้ สองสาม ตัวถ้าตีเป็นเพชรก็เกือบร้อยเพชรอ่ะ จริงๆมันต้องประมาณสามร้อยเพชรแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไร อือหือเรคอซ่านี่ไม่เคยชนะจริงๆนะครับอ่ะต่อนะครับ ยังอยู่ที่สิบสามตัวรอสองร้อยสิบเพชรเหมือนเดิม อ่ะเหลือสิบนาทีเพียวๆตอนนี้ตกไปอยู่ที่เก้าแล้วนะครับเพราะว่า สามสี่ รอบหลังนี่คือคิวไม่ได้เลย อ่ะลุยกันต่อครับ สิบสามตัวตอนนี้นะ จำไว้ก่อนอย่าลืม โอเคโอ้เต็มหลอดไม่กระดิกเลยอะ ชนะไหมเนี่ย โอ้ไม่น่าน่าจะไม่น่าจะไม่ชนะโอ้โหแพ้อีกแล้วครับโอ้โหแพ้ติดติดกันเลยนะ นี่แหละที่ผมบอกว่าช่วงประมาณช่วงท้ายอะครับ สิบนาทีแรกนี่คือคิวได้หมดนะฮะพอ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นาทีต่อมาเนี่ยเริ่มได้บ้างไม่ได้บ้าง พอเหลือสิบนาทีสุดท้ายนี่คือแบบเริ่มไปไม่ได้แล้ว แล้วครับเหลือแปดนาทีนะครับกับอันดับแปด อ่ะก็ยังติดหนึ่งในสิบอยู่นะครับอันดับเนี่ยไม่ค่อยหลุดหรอกหนึ่งในสิบถ้าลงครบสามสิบนาทีนะก็อยู่ประมาณหนึ่งในสิบ แต่อย่างที่ผมย้ำเสมอคือถ้าทีมเก่งกว่านี้ถ้าถ้ามีทีมที่ดีกว่านี้ก็ จะได้อันดับที่ดีกว่านี้แหละผมมั่นใจเลยต่อให้พลังผมน้อยกว่าหกล้านสี่ผมก็ ฟาร์มเพชรแล้วก็ฟาร์มรอบได้มากกว่านี้ มันขึ้นอยู่กับโปเกมอนที่เอาลงด้วยนะครับ โอ้แบตเตอรี่ร้อนหน่อยนะ โอเคตอนนี้ล่วงไปที่สิบแล้วนะฮะโอ้โห หลังจากที่คิวอะไรไม่ได้เลยมา สาม สี่ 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 ห้าตัวแล้วมั้ง ก็ราวๆสี่ห้านาทีอ่ะตอนนี้เหลือเจ็ดนาทีสุดท้ายครับ อันดับนี้ตกไปที่สิบแล้วมีโอกาสหลุดที่สิบได้นะวันนี้ จะติดหนึ่งในสิบหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่าเนาะ อือหือ สายฟรีทำได้แค่นี้ครับแพ้อีกแล้วครับโอ้โห เขาเรียกอะไร แพ้แบบรัวๆแพ้แบบเน่าๆเลยฮะ อ่ะดูซิว่าจะมีอีกสักเกมหนึ่งไหมที่จะชนะได้นะครับ โอ้โห อ่ะยังอยู่ที่เก้าครับเหลืออยู่หกนาที โอ้ตกไปที่สิบอีกแล้วอ่ะอ่ะไป เลเวลแปดสิบเจ็ดพลังหกล้านสี่นะครับที่ผมเล่นตัวก็สามตัวนี้แหละ ถ้าใครเล่นเหมือนกันก็คงคิดว่าจะได้พลังพอๆกันแหละ คิดว่าจะได้เพชรพอๆกัน แต่อย่าลืมนะครับถ้าใครมีโฮโอ หรือไคโอก้าก็เอามาแทนฟินี่กับลูเกียได้เลยยูโนวาต้องคงไว้นะยูโนวานี่ใช้วุ่นวายดีมากนะฮะ แต่มันแค่ตัวเดียวไม่พอไง เซราบีมันจะช่วยให้เราอมตะนะครับแล้วก็เพิ่มพลังทำ damage ได้แรงขึ้นส่วนโฮโอเนี่ยนะครับมันจะทำให้เป็นอมตะเลยนะครับถือว่าจะอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้ kill ศัตรูได้เยอะขึ้น อืมมันเป็นชัยชนะทางอ้อมครับถ้าเกิดมีตัว ละครที่ดีอ้าหูกลับมาชนะแล้วครับหลังจากที่แพ้มา หกเจ็ด เกมเลยอ่ะโอเคครับสิบสี่ตัว สองร้อยสามสิบห้าเพชรนะฮะ โอ้โหอันดับยังอยู่ที่สิบครับโอ้โห เหลือสี่นาทีครับสี่นาทีครึ่งนะฮะยังอยู่ที่สิบนะฮะยังไม่หลุดนะ โอ้โหแล้วเจอเลโอซ่าด้วยครับ ไป ยังอยู่ที่สิบสี่ตัวนะฮะสองร้อยสามสิบห้าเพชรวันนี้จะถึงสิบห้าตัวหรือเปล่า นี่ผมขอสิบห้าตัวก็พอแล้ววันนี้ เพราะปกติจะประมาณเกือบยี่สิบนะฮะวันนี้ drop ไปเยอะเลยโอ้แพ้อีกแล้วครับตายแล้ว เหลือไม่ถึงห้านาทีแล้วมั้งเนี่ย เหลือกี่นาทีเมื่อกี้เหลือหกเจ็ดนาทีป่ะ อ่ะยังมีเวลาอยู่นะครับ สามนาทีครึ่งมาอันดับสิบอยู่ ยังอยู่ที่สิบนะครับอันดับสิบเอ็ดยังแซงไม่ได้นะ หรือว่ามีคนเล่นแค่สิบคนวะ <laughs> ไม่ได้เข้าไปเช็คเลยครับอันดับมากมากกว่าผมมีใครบ้าง อ่ะมา แต่มันชงเช็คไม่ได้เรามองไม่เห็นมันมองเห็นแค่อันดับผมคนเดียว ชนะเหอะ โอ้แพ้อีกแล้วครับบอสกระโดดเรียบร้อย อ้ายสงสัยได้แค่สิบสี่ตัวนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับอันดับสิบยังอยู่ก็พอ ยังอยู่ที่สิบครับสามนาที เอาละครับสองนาทีครึ่งครับยังอยู่ที่สิบอยู่ฮะ เอาไหมจะชนะไหมสักเกมไหมล่ะ <laughs> ขอขอสักตาแล้วกันนะ มาดิ อือหือโดนอีกแล้วชนะเหอะ อือ อือโอ้โหดูแพ้อีกแล้วครับตาย น่าจะจบแล้วล่ะไม่ทันละ โอ้โหว่าจะขอสักตัวหนึ่งนะฮะไม่ขึ้นนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ ไม่ทันแล้วล่ะ เอาครับยังน่าจะได้อีกรอบนึงปะ อ่ะอีกรอบนึงครับโอ้วันนี้ได้ทั้งสี่สิบสองเว็บเนี่ย ทั้งเซิร์ฟอะ เฮ้ยครึ่งครึ่งหลอดเฮ้ยโอ้โหกำลังเชื่อมต่อจบเลยครับถ้าอย่างนี้คือไม่ได้แล้วล่ะ น่าจะไม่ทัน เดินให้ก็อย่างนี้ น่าจะอันดับน่าจะตกสิบด้วยเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าเน็ตผมมาหลุดนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ฮือเสียดาย อ่ะโอเคตัดคลิปได้เลยนะดูท่าละ <laughs> ตัดปิดได้ไหม ยังเดินอยู่ อ่ะผมต้องพอเหลือหนึ่งนาทีนี่จริงๆมันได้ตั้งสองรอบปะเนี่ย อ่ะรอบสุดท้ายจริงๆนะครับ มันกลายเป็นแบ็คไปแล้วอะ อ่ะโอเคจบไหม โอ้โหถ้าโดนนี้คือกระโดดอ้าวชนะครับโอ้โหเขาเรียกว่าชัยชนะปิดเกมนะครับสิบห้ารอบ สองร้อยหกสิบเพชรโอ้โหทำได้ครับ แล้วก็จบที่สิบด้วยโอ้โหก็ถือว่าได้สิบห้าตัวนะ อ่ะก็ยังดีนะครับยังได้ขั้นต่ำที่เราเคยทำไว้นะครับจบที่สิบด้วยนะครับสองร้อยหกสิบเพชรแต่ว่าเพชรได้น้อยไปหน่อยถ้าได้สามร้อยนี่กำลังดีนะครับผมอ่ะก็มาลองลงกันดูได้นะครับก็ของผมก็จะประมาณนี้แหละน้องๆอยากดูก็จัดให้นะครับแต่ถ้าทีมพร้อมกว่านี้นะครับทุกคนน่าจะได้อันดับแล้วก็พลังคะแนนเพชรได้มากกว่านี้แหละนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ